เฮ้ยมึงเล่นน่ารักจริงๆเลยวะ
อะไรนี่
ขนาดกูเล่นกับมึงนี่กูยังแบบว่าหลงรักมึงเลยนะเนี่ย
พี่ก็ชม อะไรอยู่ดีเขามาชมกันหน้าเวที
แพ้ทาง
ไอ้เท่ามึงต้องเล่นโหดวันนี้มึงต้องโหดมึงต้องโหด
วันนี้ไอ้เท่าขอหวานสักวันหนึ่ง
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวามาหลังเลยมาหลังปุ๊บก็ปลบ
ไม่ต้องเหลวเลย อืมอืมอืม
ซักผ้าไว้หรือเปล่า
ไม่ต้อง
ไม่ซัก
อีนัก มึงทำอะไรเอ๊ะมึงอวดดีมากเลยเหรอเอ๊ะยังไง
มา
เอวดีนัก อยู่ในห้องกับกูสองคนมึงไม่เห็นเอวดีอย่างงี้อ่ะฮะ
ยายอย่าฟังนะลูกแม่ชอบเต้น ให้พ่อดู
ไงไหนนี่ศัตรูแทงมาทางซ้าย ฟึบนี่ศัตรูแทงมาทางขวานี่เอ้าซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายปะโถยอีนัก
ไงจ๊ะ
เนี่ยผม แม่งเก่งจริงๆหลับไปเลย พี่ครับพี่ครับเอ้ยบนหน้าแกล้งหลับครับแกล้งหลับ
แม่ อีนัก ทำไม มึงเก่งขนาดนั้น
ง่วงขึ้นมาเชียร์
โอ้
โอ้โห ง่วง
ง่วงอ่ะ
อืม
ยังไม่ได้นอนกลางวันเลย
มึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ มึงบอกว่าถ้ากลัวไอ้เท่า
ใครเก่ง
กลัวหมาดีกว่า
พี่อยากเลี้ยงหมา
แล้วมึงบอกว่า ถ้ากูง้างจะตบมึง มึงจะติ้มตากูเลยเหรอ
ติ้มติ้มตา ไอ้นั่นมาติ้มตาเนี่ยมาต้องแตง
คน คนเหนือ คนเหนือมันก็
ก็เหนือกระเจ้า
คนเหนือก็เจ้ามันก็ติ้มตาแล้วเจ้า
มาติ้มตาแตกเลย
มึงพอเลย
ติ้มตา
ฉันไม่ได้จะติ้มตาพี่แต่ว่า ฉันจะจิ้มตาปลาทูเพื่อคลุกข้าวให้พี่กิน
เรื่องของมึง
เรื่องใช่เรื่องของฉันอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยมึงเล่นน่ารักจริงๆเลยวะ
อะไรนี่
ขนาดกูเล่นกับมึงนี่กูยังแบบว่าหลงรักมึงเลยนะเนี่ย
พี่ก็ชม อะไรอยู่ดีเขามาชมกันหน้าเวที
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
แพ้ทาง
ไอ้เท่ามึงต้องเล่นโหดวันนี้มึงต้องโหดมึงต้องโหด
วันนี้ไอ้เท่าขอหวานสักวันหนึ่ง เฮ้ย เนี่ยมึงก็ขยี้กูเงี้ย มึงเก่งนักเหรอวะ
กลัวกลัว กลัวกลัว
ดีๆนี่อีอีนัก อีนัก อีนัก ทำไมพวกมึงอวดดีกับกูนักเหรอวะ